เอาละครับ ผม Patto ครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Lost in Play ภาคที่ สาม ครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมตัดจบไปว่าอาจจะไม่ได้เล่นต่อนะครับ เพราะผมไม่ได้ซื้อเกมเต็ม แต่ว่าวันนี้นะครับผมได้ซื้อเกมเต็มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาเล่นต่อให้ดูนะครับ โอเค เรามาต่อกันเลย คราวที่แล้วนะครับ คริสนะครับ เด็กน้อยที่เราตั้งชื่อให้นะครับผม หนีมาจากป่าโดยที่หมี เอ้ย เออ มีหมีวิ่งไล่ตามนะครับ โอเค เหมือนจะ เอ้ย เหมือนจะ เอ่อ ยังโดนหมีไล่อยู่นะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ เกมแบบนี้ผมเคยเห็นอยู่นะครับ ทำไมมีเส้นเหลืองกับเส้นแดงเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วมันหมีไม่ ไม่เดินแล้วอะ มันไม่เดินอย่างเงี้ย เอ่อ เหมือนพออยู่ตรงเส้นแดงหมีจะเห็นเรานะครับ มันจะเป็นการแบบว่าทำให้หมีเห็นเราได้นะครับ ก็คืออย่าเข้าใกล้เส้นแดงนะครับ อันนี้ หมีมันขวางประตูอยู่นะครับ เราไปไม่ได้ เราอาจต้องล่อให้หมีมาแถวนี้ก่อน อย่างนี้ มันจะเห็นเรา เราหนีมาอย่างนี้ ลงล่างดีกว่า โอเค อ้อมไปอย่างนี้ ได้อยู่ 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 ยังรอดอยู่ โอเค ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ง่ายๆ มีเลย เอ่อ <coughs> อันนี้คือ ขวางประตูอีกแล้วนะครับ ต้องล่อมา แต่ว่าเราจะล่อไปทางไหนดี อืม ล่อมาทางนี้ไหม ผมว่า ต้องเข้าปีก เอ้ย ถ้าเข้าปีกผมก็ตายดิ ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ก็ต้อง ต้องทางนี้เหรอ โอเค มันเห็นละ แล้วก็หลบมาทางนี้ เฮ้ย กดผิด ผมกดผิด โอเค ผมตาย ผมกดผิด ผมจะไปอีกทางนึง เอาใหม่ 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 โอเค มาละ มาเส้นนี้ เมื่อกี้ผมจะกดไปเส้นนี้นะครับ แต่ว่า เฮ้ย โอเค เมื่อกี้ไป อะ โอเค เมื่อกี้เราเดินไปเส้นนี้ใช่ไหม หมีจะวิ่งมาจุดนี้ เราลงมานี่ แล้วก็ไปนี่ แล้วก็ขึ้นนี่ อ่ะ อ่ะ ได้อยู่ หนี หนี ไปได้แค่เส้นนี้เส้นเดียว ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นหมีมันเห็น งั้นต้องมาทางนี้ก่อน เฮ้ย อันนี้ ขึ้นก็ไม่ได้ไปข้างหน้าก็ไม่ได้งั้นก็ทางนี้เหรอ มาอย่างนี้ ทันไหมเอ้ยได้อยู่ได้อยู่รอดแล้วรอดแล้วโอเค ยังมีอีกนะครับโอเค อะไรครับ ไอ้ที่อยู่ ตรงนู้นนะครับสีเหลืองๆทองๆรูปปั้นนะครับหรือว่าอะไร อ๋อช่างมันก่อนนะครับ เราต้องล่อหมีมาให้ไกลที่สุดนะครับจากประตูนี่ก็ ลองดูก่อนตรงนี้เลย ผมพลาดละ อ๋อสีแดงคือเส้นทางที่หมีไปได้สีเหลืองคือทางที่ผมไปได้โอเคผมเพิ่งเข้าใจนะครับผมก็ อ๋อมีเห็นไหมโอเคผมเข้าใจทุกอย่างแล้วผม คิดว่าเข้าใจทุกอย่างแล้วนะ เฮ้ย หรือผมไม่เข้าใจเลยเหรอวะเนี่ย ไม่ได้ ผมต้องล่อหมีมาผมต้องไปเก็บลูกผมต้องไปทางเส้นบนสุดนะครับ ใช่ผมต้องไปทางเส้นบนสุด ก็คือผมจะมาอย่างนี้ ผมตายแน่อย่างเงี้ย เฮ้ย หรือได้วะ ตรงไปเลย หมีจะเห็นผมปะ เฮ้ย ได้รูปปั้นมานะครับ เฮ้ย พลาดพลาดเมื่อกี้พลาดลืมกำลังคิดอยู่ว่ามันคืออะไร เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เหมือนจะได้ผลอยู่นะครับแต่ว่า เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะ ผม ทำมั่วๆแต่ได้เฉยเลยวะ ที่ผมกับที่เงียบไม่ใช่นะผมกำลังแบบคิดแบบคิดหนักเลยแบบเอ๊ะทำยังไงดีวะแล้วก็เดินมั่วๆเลยแล้วได้เฉยเลย <coughs> ยังไม่หมดอีกเลยโอ้ โอ้ my god bro โอเคมันอยู่เส้นนี้ต้อง ขั้นแรกอะผมสังเกตว่าเราต้องล่อมาก่อน มาอย่างนี้เลยกัน เฮ้ยผมว่าไม่ไหววะน่าจะตายก่อนวะคันนี้ ใช่จริงด้วยตายก่อนวะอ่ะรีรีรี เย่เพราะว่าล่อทางนี้ถูกแล้ว ทีเนี้ยผมต้องล่อมาไกลเลย ไกลแบบไกลมากๆเลย เหมือนจะไกลไม่พอต้องกลับไปล่อมาอีก ใช่ต้องกลับไปล่อมาอีก ให้มันเดินมา หรือเปล่าวะผมเริ่มสับสน ถ้าไปตายแน่ต้องลงมากัน อ่ะทีเนี้ยมันจะไปเลย อ่ะอันนี้น่าจะได้อยู่ละ เห็นผมละแต่ว่าไม่ทันหรอก เพราะผมเร็วไปละ หมดยัง มันจะหมดแล้ว ใช่ไหม yes ออกมาจากไอ้ถ้ำนี้ได้ที โอเค เฮ้ยกบนี่อีกแล้วอ่ะแต่มันจะเป็นราชานะครับแต่ว่า ปล่อยไปก่อนเราเล่นเราเล่นคุยกันเลย ช่วยฉันด้วยสิฉันถูกมัดอ่ะอืม เออ ดึงไม่ได้ฮะ เออขอโทษที ผ่อนกัน โอเคปล่อยได้ละ เมื่อกี้มันจะดึงผิดเส้นนะครับ เยี่ยมเลยพี่ชายอีกแล้วเหรอเนี่ย ได้กบมาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางหรือเปล่า เก็บเชือกมาได้ ได้เชือกมาหนึ่ง อี เอ เก็บเข้าท้อง เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ยที่พื้น อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือ ทำอะไรไม่ได้ คุยกับกบ คุยกับกบ ธนุมีสัตว์ประหลาดอยู่อะ แล้วนี่คือรูอะไรเอ่ย ไม่เข้าใจ มีรอยเท้าตรงนี้ เอ่อสำรวจดูรอบๆไม่มีอะไร เฮ้ย อะไรอะ พัซเซิล เดี๋ยวเดี๋ยว ขอกลับไปดูนี้กันเหมือนเป็นสัญลักษณ์อยู่ สัญลักษณ์คือ สามเหลี่ยมก่อนสามเหลี่ยม วงกลมผมจะจำอันนี้ว่าพระอาทิตย์นะสามเหลี่ยมวงกลมพระอาทิตย์ กากบาทแล้วก็ตัว ซี สามเหลี่ยมวงกลมพระอาทิตย์กากบาทตัว ซี มา เอ่อ มันจะเป็นสามเหลี่ยมอันนี้ เอ่อวงกลม เอ่อ พระอาทิตย์ แล้วก็กากบาทตัวซีอยู่นู่น เฮ้ย ตัวซี ได้ไปแล้ว เก็บเข้ากระเป๋า ได้หินปริศนามาหนึ่ง อี เอ ใส่นี่ชัวร์ แต่ว่า อย่างนี้ เอ๊ะ ผม มันกดใช้ยังไงวะ ลืม เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ดิ อ่ะ ยังใช้ไม่ได้เหรอ นี่ไง ได้นี่ อ๋อ แล้วมันเมื่อกี้ไม่ได้วะ ไอ้บ้าเอ่ย อะไรอะ ฮะ เดี๋ยวนะ ผมกำลังงงว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวลองกดดูดิ คืออะไรครับ ไม่เข้าใจเลย แล้วผมต้องกดตรงไหนก่อนนะ คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ มันคืออะไร เราเดินดูรอบๆได้ไหม ไม่ได้ ต้องแก้ตอนนี้เลย ซึ่งมันคืออะไรผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำอะ คุณผู้ชมครับ ผมกำลังคิดว่าจะกดหากดขอคำใบ้หนึ่งไหมครับ เพราะว่าผมไม่เข้าใจเลยครับ มันจะสื่อถึงอะไรอะ ประตูนี้ก็แก้ไปแล้วอะ ไอ้ที่พื้นนี่ก็ไม่เกี่ยว ในกระเป๋ามีอะไรไหม เฮ้ย ต้องใช้กับอะไรได้สักอย่างดิ ไอ้ ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้เลยเหรอ สักอย่างเลยนะ เอ้ย โอ้ my god ผมเล่นเกมพัซเซิลไม่เก่ง อ้าว ได้ด้วยเหรอ วางกับดักหมีนะครับ อันนั้น แล้วก็ไปล่อหมีมานะครับ อันนี้ ยังไงอะ เราต้องล่อหมียังไงอะ เออ ผมรู้ละ เดี๋ยวนะ มันต้องมีวิธีสักวิธีดิ สักวิธีหนึ่ง อะไรก็ได้ ไม่ใช่ ผมจะเอาตุ๊กตาไอ้หุ่นเนี่ย <coughs> วางไว้ตรง อ่า โอเค พระเจ้า ผมนึกตั้งนาน นะ ยังไม่ได้อีกเหรอ อืม รู้แล้วต้องไปล่อแต่ล่อไงอะ ก็เรียกมาไม่ได้ ในตัวก็ใช้ของหมดแล้ว กดใช้อะไรไม่ได้ คือต้องแก้ puzzle นี้ เอ้ย โอ้ ไม่ได้จะกดคุยเว้ย ไปยืนอะไรตรงนั้นวะ คือต้องแก้ puzzle นี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวคิวเมื่อกี้ผมอธิบายกัน มันเป็นงูใช่ไหม มันเลื้อยไปขวาซ้ายแล้วก็ขวา มันไปงูมันเลื้อยไปขวาสามสามครั้งอะผมว่าหมุนไปทางขวาสามครั้ง ซ้ายสี่ขวาสองได้เฉยเลย โอ้ พระเจ้า โอ้ย กลายเป็นตัวล่อนะครับ เหยื่อล่อ โอ้ขยับได้ด้วยเฮ้ย หมีมา ต้องหาที่ซ่อนใช่ไหม ซ่อนก่อนเลย โอเค ทีนี้ก็รอหมีมานะครับ มาแล้ว ดึง มีกับดักเรียบร้อย ผลักใส่ อ่ะนั่นน้องเราเอง เอ้ย ไม่ใช่ ผมว่าน่าจะเป็น พี่สาวปะ สรุปเป็นพี่สาวหรือน้องสาวนะครับ ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เรากลับมาเจอโจลี่ของเราแล้วนะครับ โจลี่คือชื่อที่แฟนผมตั้งให้นะครับ โอเค <sighs> ด่านนี้ก็ค่อนข้างงงอยู่ แต่ก็ผ่านโดยที่ไม่ต้องใช้คำใบ้เลยนะครับ แล้วบ้านเราอยู่ไหนล่ะ ไม่รู้สิเราหลงทางอะนี่มันตัวบ้าอะไรวะนะเออคุณผู้ชมครับ ผมว่าสำหรับเอ่อ part นี้นะครับ ผมว่าขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เอ่อเดี๋ยวผมจะมาเล่น part ที่สี่ต่อให้ดูคราวหลังนะครับ วันนี้ก็คลิปก็นานพอสมควรแล้วเกือบ ยี่สิบ นาทีหรืออาจจะเกินไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าวันนี้ไว้แค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ในตอนที่คุณหิวข้าวนะครับผม บ๊ายบาย